โควิดผมไม่กลัวหรอกครับผมกลัวอดตายมากกว่าครับพี่ ตั้งแต่ที่ทำกุ้งมาครั้งนี้วิกฤตหนักสุดครับตอนแรกๆก็ไม่คิดว่ามันจะหนักขนาดนี้ครับพอรอบสองเนี่ยมันหนักกว่ารอบแรกพี่คนประชาชนเนี่ยครับเขากลัวคำว่ากุ้งอะครับก็เลยทานกุ้งกันน้อยลงครับเนื่องจากไอ้จุดเกิดเหตุมันเกิดมาจากที่มันเป็นแพกุ้งอะครับตลาดกุ้งครับมันก็เลยกระทบกันทั่วเลยครับผมจากบรรยากาศเก่าๆที่พ่อค้าคนกลางเขาจะเข้ามารับเราแต่ตอนนี้มันต้องรอคิวครับเขาก็ไม่มีที่ออกครับร้านอาหารมันมีผลกระทบกันหมดเลยครับ ช่วงโควิดที่แบบมาตอนรอบแรกเลยนะพี่กุ้งอ่ะไซส์ใหญ่ไซส์รวมที่ผมต้องออกมาขายเองเพราะว่ามันเขาตีรวมกันเป็นราคา180 บาทครับใช่ครับจาก300เหลือ180
ครับ
บาทนะครับ
ทำไมราคามันตกไปขนาดนี้พี่
ก็คนกลัวด้วยครับแล้วก็แพปิดแล้วก็สินค้าไม่รู้จะออกไปไหนอะครับร้านอาหารเขาก็ไม่รับอะครับ
เกษตรกรนี้ผู้เลี้ยงกุ้งเป็นทุกเจ้าเลยไหมครับผมเจออย่างนี้ทุกเจ้าเลยไหมครับผู้เลี้ยงกุ้ง
ทุกเจ้านะครับสถานการณ์ปกติราคามันถ้าช่วงปีใหม่ครับช่วงทุกเทศกาลครับราคากุ้งจะแพงอะพี่ราคากุ้งมันจะดีช่วงเทศกาลเพราะว่าคนหยุดเอาไปเฉลิมฉลองอะพี่ราคา
สถาน ถ้าราคาช่วงปกติเท่าไหร่
อย่างไซส์โบโบที่ ไซส์ใหญ่10 ช่วงปกติ280ขั้นต่ำอะครับถึง340อะครับ
ช่วงปกติ แล้วถ้าช่วงเทศกาลนะครับ
ช่วงเทศกาลก็โอ้โห300ปลายๆนะพี่
การลงทุนกุ้งต่อรอบหนึ่งกับบ่อหนึ่งเท่าไหร่ครับพี่
ค่าอาหารค่าแร่ธาตุครับค่าน้ำมันเครื่องตีน้ำบางคนก็เป็นใช้มอเตอร์ไฟฟ้าก็เป็นไฟฟ้าพี่
ใช้เวลาเลี้ยงนานไหมกว่าจะขายได้
ใช้เวลา90 วันครับถึง120 วันครับถึงขายได้1รอบครับ
3 เดือนถึง4 เดือนเนี้ยได้บ่อหนึ่งบอลเท่าไหร่ครับพี่
เฉลี่ยก็ประมาณบ่อละแสนครับถ้าขายไม่ได้มันก็จมทุนครับบางคนปัญหาเขามันไม่รู้จะไปขายไหนพี่เขาก็ต้องเลี้ยงต่อไปเรื่อยๆอะพี่เลี้ยงต่อไปมันก็กินทุนไปเรื่อยๆครับค่าเครื่องตีน้ำค่าอาหารครับ คือพอโดนราคาไม่โอเคก็คิดว่าต้องเอาออกมาขายเองครับลองมาเล่เผื่อมันได้เพิ่มก็ เอามาทีละหน่อยก่อนครับตอนแรกประสบการณ์โควิดรอบแรกครับที่มาก็ขายเองรอบนั้นครั้งนั้นครับ
แล้วครั้งนี้
ครั้งนี้ก็มาขายเองครับเพราะ
เป็นยังไงครับผลตอบรับ
ผลตอบรับดีมากครับคนที่เขา เขาเห็นเขาสงสารครับประชาชนทุกคนตอนนี้เห็นใจกลุ่มเกษตรกรเลี้ยงกุ้งกันทุกคนเลยครับ
ที่ถือว่าเป็นการปรับตัวของกลุ่มพ่อค้าบ่อกุ้งใช่ไหมครับผม
ไม่หรอกครับเดี๋ยวอีกหน่อยก็ราคาเขาก็ดีขึ้นครับขอให้กลับมาสู่ปกติคนกุ้งก็คงไม่พอก็คงราคาแพงเหมือนเดิมครับรอสถานการณ์ให้ปกติครับ
ตอนนี้สิ่งที่อยากได้ที่สุดคืออะไรครับ
อยากระบายกุ้งที่มันมีอยู่ตอนนี้ครับที่เหลืออยู่ก็อยากระบายให้หมดแล้วก็เหลือของเพื่อนพี่น้องบ้างอีกนิดหน่อยครับช่วยกันเอา ออกมาขายให้หมดครับเราต้องหาทาง เรื่องเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียพี่แล้วก็หาทางใหม่ๆครับ เริ่มออกมาแบบออกมาเปิดท้ายขายเองพี่แล้วก็มาตาม แวะตามหมู่บ้านตามอะไรครับเข้าถึงคนครับ
ถ้ารออยู่ก็อดตายใช่ไหม
อดพี่อดแน่นอนครับโควิดผมไม่กลัวหรอกครับผมกลัวอดตายมากกว่าครับพี่
ฝากร้านหน่อยถ้าใครอยากจะกินกุ้งจากบ่อผมติดต่อได้ที่เบอร์ไหน
ถ้าใครอยากกินกุ้งบอกผมติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0949455426 ครับโด้ครับถ้าใครอยากกินกุ้งโทรมาได้นะครับ